สวัสดีครับท่านผู้ชมและ FC พี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะครับ โอ้กินตัดเลยครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ อยู่ในแอปหมากรุกขั้นเทพนะครับออนไลน์นะครับออนไลน์นะครับ ไก่เก้าฟ้าก็เปิดมาได้เบี้ยคู่กลางนะครับ จับคู่นะครับมาเจอกับท่านตั้งรับนะครับตัวแทนจังหวัดครับ 1470 นะครับโอ้โหก็เรตติ้ง สูงมากนะครับ จังหวะนี้ก็เอาเรือมาก่อนนะครับ ก็แปรขบวนครับเป็นม้าโยงขวาครับ ม้าซ้ายก็กินตัดเข้ามาครับตำแหน่งของเบี้ยที่ฉอชิงว่างครับจังหวะนี้ก็ไก่เก้าฟ้าก็ตัดสินใจนะครับโยนนะครับอย่างเด็ดขาดครับโยนเม็ดขึ้นไปให้กิน 2-1 เลยนะครับ ก็พูดง่ายๆก็ให้กินเม็ดฟรีนะครับ คู่ต่อสู้ไม่สนนะครับ เหมือนจะรู้ว่าเราต้องการระเบิดนะครับระเบิด คือจะทิ่มใส่ ม้าใส่เบี้ยนะครับ แล้วเราก็จะม้าหนีก็กินเบี้ยโคนก็จะขาดครับคู่ต่อสู้รู้ทันครับ ทำอะไรไม่ได้อีกนะครับจังหวะนี้คงต้อง อยากจะย่อเรือทิ่มริมดีกว่านะครับทิ่มริมไปก่อน นะครับ ทิ่มขึ้นมาก็ดันขึ้นไปครับ นะครับเอาเรือมาก่อกวนเราอีกแล้วนะครับ ทิ่มใส่โคนกินกินโคนกินกิน โคนไล่ ลองดูครับทิ่มไปก่อนนะครับ ก็กิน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 หมดครับเบี้ยตรงนี้ครับนะครับแล้วเราก็จะดันโคนไปกินเบี้ยคืนครับ คู่ต่อสู้ไม่เอาอีกครับโอ้โห ค่อนข้างที่จะเก่งนะครับท่านนี้นะครับ ก็คงต้องผูกเบี้ยไว้ก่อนครับคงปล่อยไม่ได้ครับ เหนียวเหลือเกินนะครับ เอาเรือไปผูกก่อนนะครับ ไม่ไหวจะเคลียร์จริงๆนะครับ แน่มาอีกนะครับ เอาเรือมากดนะครับ จะเอาโคนมาไหลมาตามช่อง คงต้องหลบครับ หลบไปใต้ม้าดีกว่าครับเรามาอยู่ตรงกลางดีกว่านะครับ ตรงกลางก็เจอเรือฝั่งขวามารุกอีกนะครับอ่ะถอยมาติดเรือ ติดเรือนะครับ เธอต้องหนีไปนะเธออย่าอยู่ตรงนี้นานๆไม่ชอบนะครับ หนีไปซะขึ้นขุนก่อนนะครับ ทีนี้ฝั่งซ้ายมาอีกครับโอ้โหว้าวุ่นจริงๆนะครับในตำแหน่งนี้ครับ ถอยโคนหรือว่าเอาม้าไปผูกดีครับ ก็ มีเสียงครับของรถไฟฟ้านะครับก็ รบกวนบ้านนะขนาดอยู่ในห้องกระจกนะครับจะเสียงดังมากครับอยู่ หนีไปแล้วครับม้านะครับเอาเรือมาต่อเรือทิ้งเลยนะครับ ตัดปัญหาทางด้านปีกขวาไปก่อนนะครับก็ เอาขุนกินครับนะครับ ไหลโคนมาก็เก็บขุนขึ้นไปที่เดิมนะครับยกม้าขึ้นไปครับ ครับอยู่ตำแหน่งม้าโยงขวาเหมือนเดิมนะครับคู่ต่อสู้กินตัดเข้ามาแล้วนะครับเราก็ เอาเบี้ยนอกนะครับเบี้ยนอกกินเข้าไปนะครับยังได้ตำแหน่งสูงอยู่นะครับก็เป็นเบี้ยสู้เม็ดนะครับเป็นตำแหน่งนี้ จับกินโคนเราอีกนะครับ ไหลโคนขึ้นไปเขาก็ดันโคนขึ้นมาแลกกับเราโคนเราก็จะมีปัญหาอีกเนี่ย เอาขุนดีกว่าครับนะครับถ้าเขาเดินมาจับโคนเราจะเอาโคนขึ้นไปไล่นะครับ ก็ได้จังหวะทีเดินนิดนึงครับนะครับม้ามาจริงครับไปครับ ไก่เก้าฟ้าก็เป็นรองเวลานะครับถึงนาทีกว่าๆเกือบ2 นาทีแล้วนะครับ ตำแหน่งนี้คนไล่หนีไหมหนีไปแล้วนะครับหนีไปแล้วก็เอาไงต่อนะครับ เอาเรือมา กดนะครับ ก็คงเรือเราเติมน้ำมันเต็มถังมั้งนะครับ น่าจะเติมแล้วนะครับเอาเรือมาดีกว่าครับมากดไว้ก่อนนะครับยังพูดไม่ออกบอกไม่ถูกก็กดไว้ก่อนนะครับ คู่ต่อสู้ไม่อยู่ให้มีเรื่องนะครับโอ้โหรีบไปไหนเนี่ยนะครับ เอาไงต่อครับ ยกม้าไปจับกินโคนเขาก็ไล่เรา เราก็จับเม็ดจับเบี้ย พอผูกได้ เดี๋ยวเอาม้าไปไล่เรือดีกว่าครับ เรามาเคลียร์ฝั่งนี้ก่อนนะครับฝั่งนี้เนี่ยนะในอนาคตก็จะมีปัญหาครับขึ้นขุนไปจับเรือครับ เรือไปนู้นนะไปทางขวาก็เอาม้าไปขังก่อนนะครับ ขังก่อนขังก่อน เอาโคนมาอีกหนึ่งตัวก็เอาเรือต่อ นะครับแลกให้หมดนะครับ เอาม้ากินกลับไปโอ้ม้าตัวนี้ลงมาล่างสองหนเลยนะครับ คู่ต่อสู้ตัดสินใจกินตัดแล้วครับเอาโคนขึ้นไปอ้าว โคนมาแบบนี้ก็ต้องกินก่อนครับมาเต็มเต็มหน้านะครับ มีแต้มอะไรพิสดารหรือเปล่าครับ ถอยขุนถอยขุนถอยขุนขุนมาผูกโคนไว้ก่อนนะครับ กลับมาสรุปตัวหมากกันครับก็ยังเป็นเม็ดสู้กับโคนครับ ส่วนเบี้ยที่ตัวมากกว่าก็ยังไม่มีประโยชน์ครับเป็นเบี้ยขั้นบันไดนะครับ ทีนี้ก็เอาม้าขึ้นไปครับ เม็ดมาต่อยโคนก็เอาโคนดันขึ้นไปนะครับ โคนตัวนี้จะไหลมาปล่อยไว้ไม่ได้ครับกินตัดเข้าไปเลยนะครับตัวไหนตัวเก่งครับต้องตัดไปให้ก่อนนะครับ เขาจะเอาเม็ดมารุก เอาม้ามาซ้ำครับเราก็ขยับขุนครับ ม้ามาตำแหน่งนี้ คงต้องถอยคนมาผูกเบี้ยนะครับ คู่ต่อสู้ตั้งใจไม่ให้ม้าเราเดินครับเราก็ต้องตั้งใจเหมือนกันว่าม้าเราไม่มีประโยชน์แล้วนะครับ อยู่ในข้อก็ ไหลบอยนะครับก็คงต้องนำนะครับนำม้ามาต่อม้าดีกว่าครับอย่างน้อยนะครับ ดันเบี้ยขึ้นไปก็กินฟรีนะครับ กินฟรี เขาไม่กินกับเราแน่นะครับ เขาก็ปล่อยเพราะเอาเม็ดมาลองแล้ว ดันเบี้ยขึ้นไป ไปครับเอาม้ามารุกเราครับจะเอาม้ามารุกเมื่อกี้ถ้าเราดันเบี้ยขึ้นไปเราโคนฟรีนะครับคู่ต่อสู้กินม้ากับเราครับ โยกม้าโอ้โหม้าพิ้วจริงๆนะครับคู่ต่อสู้ท่านนี้ท่านตั้งรับนะครับแต่ ก็รับดีนะครับรับดีด้วยแล้วก็ ค่อนข้างที่จะเป็นสายบุกนะครับ คนที่เล่นเมียนม้าซ้ายนะครับ ก็จะ เดินม้าเก่งครับ ไม่เหมือนไก่เก้าฟ้านะครับไก่เก้าฟ้าก็เล่นม้าซ้ายแต่เดินม้าไม่ค่อยเก่งนะครับก็ ตอนนี้ก็อาศัยครับอาศัยดันโคนนะดันโคนมาหากินตบเด็กนะครับรูดสะเดา แต่ก่อนหน้านี้ถ้าคู่ต่อสู้เอาม้ากินโคนเราเนี่ยแล้วหงายเบี้ยเนี่ย ก็ว้าวุ่นเหมือนกันนะครับ เบี้ยไปหงายได้ไหมครับ ตอนนี้ก็แข่งกับเวลาแล้วนะครับมาแล้วนะครับเวลาครับเวลาไก่เก้าฟ้าจะหมดนะครับคู่ต่อสู้ก็เหลืออยู่ตั้ง6 นาทีนะครับ โอ้โหมูตโมนะครับหงายเบี้ยไว้ก่อนครับ คือ เจาะไม่เข้าครับต้องใช้เวลาในการคิดค่อนข้างที่จะเยอะนะครับถ้าเราเล่นเกมไวเนี่ย ถ้าเราเค้นแต้มเนี่ย มันก็จะ ใช้เวลาครับกินเวลาเราไปเรื่อยๆนะครับ คู่ต่อสู้ไม่ได้คิดอะไรมากเลยครับโอ้โหโยกซ้ายโยกขวาโยกซ้ายโยกขวานะครับเราก็โยกบ้างครับโยกโคนกลับมานะครับเราจะปล่อยเบี้ยนะครับ อีกตัวหนึ่งขึ้นไปหงายครับกันกำเนิดกุมารนะครับเอากุมารมาช่วยนะครับ สองยอดกุมารของเรานะครับไปครับ ไปไวๆสินี่ครับไก่เก้าฟ้าก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะครับเหลือ1 นาที 20เอามาจับคนไม่ต้องสนครับกินมาแล้วก็เบี้ยดันอยู่แล้วนะครับโยกเม็ดเล่นเหรอไปครับ ค่อยๆเอาเบี้ยคู่นี้ขยับเข้าไปนะครับขยับเข้าไปเรื่อยๆนะครับ เอาเบี้ยมาล็อกไว้ก่อนนะครับ ให้ม้าเดินทางไม่สะดวกนะครับคิวต่อไปก็ต้องเป็นโคนครับ โคนกินเข้าไปก่อนครับ ไล่ก็เอาโคนกลับมานะครับ หมามาก็เอาขุนผูกนะครับ จะพยายามไม่ให้ม้าออกมาข้างนอกได้นะครับ ก็พยายามล็อกไว้ครับแข่งกับเวลาด้วยนะครับเอาโคนขึ้นไป ทำไมเมื่อกี้ไม่เอาโคนไปไล่ม้า อ่ะไม่ว่ากันครับไปครับ มือไวนะครับมือไวใจเร็วนะครับ ใจเร็วมากๆนะครับก็ บางทีคิดไม่ทันครับต้องไปก่อนครับอ่ะ41 วินะครับเอาโคนไปจะเอาเบี้ยหงายไปรุกนะครับรุกเป็นหนึ่งดอกแล้วบอกว่าเป็นเพื่อนกันนะครับ เอาโคนดันขึ้นไปนะครับ มาไล่เราอ่ะได้จังหวะนะครับได้คืนนะครับจังหวะนี้นะครับได้มาจนได้นะครับ คู่ต่อสู้ ก็คงแข่งกับเวลาครับใช้เวลาเล่นกับเวลากับเรานะครับ จังหวะนี้ก็กินครับ พยายามกดตัวไว้ก่อนนะครับกดตัวไว้รอนะครับก็เป็นเทคนิคอย่างนึงครับกดไว้เลยนะครับ โอ้แต่คู่ต่อสู้ไวมากครับโคนลุกนะครับ เอาขุนขึ้นไปครับ เอาโคนเอาไปแตะผิดเบี้ยแล้วอ่ะเอาโคนวิ่งไปครับ คนทางด้านปีกซ้ายนะครับเราจะไหลมานะครับมาถึงหน้าขุนนะครับ พอขุนลงล่างเราก็จะเอาโคนฉีกไปทางด้านปีกขวาแล้วทำการลุกจนนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับเอาจนสวยงามนะครับ ทันเวลาด้วยนะครับโอ้โหเหลืออยู่ไม่กี่วินะครับก็ ขอขอบคุณทุกท่านครับแล้ว พบกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับทาง YouTube และ TikTok สวัสดีครับ